โอ้แดดแรงมากเลยพี่น้อง เนี่ย จะสี่โมงเย็นแล้วเนี่ย แดดแรง ไปหาเก็บสะเดา เอายอดมันเด้อไม่ได้เอาดอกมันหรอก นี่งามงาม แต่มันเป็นดอกเป็นช่อมันอ่ะเราจะเอายอดมันอย่างเดียว เราไม่กินดอกหรอกไปหายอดมันดีกว่าดูต้นนั้นสิ นู้นต้นนู้นอ่ะ ดูใกล้ๆหน่อย โอ้ช่อทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมพี่น้อง แต่จะกินยอดมันอ่ะเดี๋ยวไปเลือกโดยเฉพาะ ยอดมันก่อน หา เห <laughs> รอ หาสะเดามันมีแต่ยอดมีแต่ช่อมัน เมียนตะปะก้ามัน เมียนเมียนตะปะก้ามันจังบานอยู่อาสละเวียนะ ใช่แบบเราเราไม่ค่อยเราเป็นโรคแบบนี้มันก็ไม่สีปากกาแม่นนะ ไอ้ว่าเป็นนาน เต้เต้ไปไอ้ปากกาเวียนอ่ะ เต้เบียนตะปากกามันจำบันจะบันตรุยเวียนนะเป็นตรุยนะ เบียนตรุยนะนี่ปากกา
โอ้จังมันตรุย
ใช่
กาตรุยเมียนเต้มัน
ตรุย ปากกามันกินแล้วมันสะสมพวกไอ้โรคเบาแป้งในตัวเราเยอะนะ
ตรุย
ที่คุณเองนะ มีแต่ดอกเยอะเลยเต้าเจ้าดำพระตะลง
แต่ยอดลุยจะเมียน
เออนุ่งหอยเต้าจอ จรอนะเออเดี๋ยวไปดูหน่อยเนาะ
ตามเลยนู่น
ใช่เนาะ
ยาไปเสียนี่
เออเต้าจอนั่นแหละเนาะ
ยาพระนอกต้องว่าเมื่อนะ
อ๋อ ตัวให้ไปจอ อืมดูสิ ยอดสะเดาทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ๋ย ดูสิเยอะแยะไปหมดเลย เรางามๆทั้งนั้นเลยนะ เออดูดูสะเดาเราไม่เอาเราไปหายอดมันดีกว่านู่นน่ะ เพราะว่า ดอกมันเยอะแยะ เรากินยอดมันอร่อยกว่า สมัยแต่ก่อนเลี้ยงวัวแถวนี้แหละเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย มีแต่ป่าเมนตะดบแต่ดังแถวนี้เต็มหมดแหละท่านผู้ชม แต่เดี๋ยวนี้ก็ ป่าก็ถูกกำจัดไปหมดเป็นที่ดินที่นาของ เอ่อ เจ้าของที่เจ้าของทาง ก็เป็นพื้นที่นาไว้ ปลูกข้าว ต่อไปเนาะ นู่นวัว เจ้าของนาเขาปลูกเขาเลี้ยงไว้ส่วนทางนี้เขาก็ ไถดะไถทิ้งซะแล้วไถกลบ รอสั่งข้าวรอที่จะ ทำข้าว ต่อไป หรืออาจโครงการจะทำไอ้ ข้าวนาปรังหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะอันนี้ก็ รอดูตอนต่อไปพูดดูสิ ที่เห็นไวๆลิบอยู่นั่นน่ะสะเดาทั้งนั้นเลยต้นสะเดาทั้งนั้นผู้ชม เยอะแยะไปหมดเลยนะดูสิ ไปเดินดูก่อน อืมหอยสำคัญนะโรคแป้งน้องเลืองเออมันตัวมือน้องแนววุ้ย
โรคในเมียนเด้อ ค่ะ เป็นยาสตางออยเนี่ยบางมันละ นอกิ้งได้อีกเอง
อ้าวก็ระวังจะไป
ฮะ อันนึงงานก็
ปากกาเวียพันธุติปกาแบบรวยเวีย
แรง มันวิ่งถ้าบัดดาวนางกราวผี
บานโยนุเต้
อาตันเลย นี่จะไม่เลย ลูกหน้าเขา แวกอย่างนี้
เลยลงปากกาโว้ยปากกา อืม พนักเห็นเด้อพนักเห็นมาถึงแล้วโอ้เยอะแยะเลย นี่เห็นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดินดูก่อนแล้วค่อยเก็บ ว่าจะเอาแบบไหนต้นไหนแบบไหนอืมสะเดาทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม ที่กันเตรียงเด้อเตรเฮากันเตรียงเนี่ยเห็นไหมน้ำ เอ่อของสาธารณประโยชน์ของชุมชนคน บ้านตะเปียกยางเก่าใช้ได้หมดเลยเนี่ย ดูสิน้ำเยอะเลย เนี่ยร่องรอยของน้ำ เดี๋ยวไปหาเก็บเอาแต่ยอดอันนี้ก็พอได้อยู่เนาะ เราไม่ต้องไปกินไอ้ เยอะแยะหมดเลย คือสามารถเลือกได้เลยท่านผู้ชมทั้งสองฝั่งเลยฟากฝั่ง แถบนู้นก็ เออสะเดาทั้งนั้นเลยทั้งแถบนะครับแล้วก็นี่ไงสะเดาทั้งนั้นเลย ทำไมดาริ่งต้องกินยอดมันก็คือเนื่องจากเดี๋ยวนี้สุขภาพต้อง เป็นหลักก็เลยเอาเฉพาะ ยอดไปจิ้มน้ำพริกส่วน ใบส่วนยอดส่วนดอกมันมีแป้งมี เยอะแยะเดี๋ยวเป็นการสะสมในร่างกายเราก็เลือกบริโภคเอากันแล้วกันเนาะดูสิขี้เหล็กก็มีเยอะแยะหมดเลยนี่ต้นขี้เหล็ก อันนี้ยอดนี้สีแดงๆนะมันจะขมมากเลย มันจะขมเนี่ย ปากกาเป็นละวิ่งแต่ว่า ชอบแหละละวีเนี่ย มันมันดีอย่างหนึ่งขมนะ ไอ้ถ้าสะเดาอุ้ยมดแดงถ้าสะเดาไม่ขมถ้าสะเดาไม่ขมมันไม่อร่อยหรอกแต่ถ้ามันจะเป็นมัน นี่ไง ใบมัน ยอดมัน โอ้เดี๋ยวเราไปเลือกเอาดีกว่า นี่ โอ้ไอ้นี่ก็นี่เราปิ้งเดิมเลย อืมเยอะแยะไปหมดท่านผู้ชมเอ้ยสะเดาทั้งนั้นเลยดูสิ เลือกกินไม่หวาดไม่ไหวหน้ามันปีหนึ่งครั้งหนึ่งออกพร้อมๆกันหมดเลยดูสิ เต็มหมดเลยเนี่ย ต้นนี้แสดงว่าอร่อยมี ไม้ที่พี่น้องมาสอยเอา ทิ้งไว้นี่คือไม้สอยสะเดาแสดงว่าต้นนี้อร่อย มีไม้ ไม้สอยไว้สำหรับ เก็บ เออใช่แน่นอนเลย ยอดมันสวยจน โอ้รังมดแดงดูสิ ยังไม่มีไข่หรอกรังมดแดง เนี่ยท่านผู้ชมดูสินู่นช่ออยู่นู่นเดี๋ยวไปเก็บต้นนู้นดีกว่า แสดงว่าต้นนี้อร่อยแน่นอนเลยดูสิร่องรอยของพี่น้องมาเก็บ กิ่งก้านหักหล่นด้านล่างนี่ เราจะเอาแค่ยอดมัน นี่ไง แล้วก็นี่ไง โอ้เยอะแยะเลยท่านผู้ชมเชื่อไหมแถวท่านท่านพี่น้องภาคเหนือนะครับ เออเขาไม่ได้เรียกสะเดาหรอกนะเขาเรียก ว่าเสลี่ยม นะผิดถูกประการใดก็คอมเมนต์บอกได้เด้อ พี่น้องชาวทางเหนือลำปงลำปางแถวเชียงใหม่ทุกนะครับ เขาใช้ภาษาเรียกว่าเสลี่ยม ต้นเสลี่ยมนะครับนะแต่บ้านเรา เรียกขานว่า สะเดา ครับ อืมเอาไปพอประมาณก็ใช้ได้กินหมดเท่านั้นเองดูสิ สะเดาทั้งนั้นเลยโอ้โห เยอะแยะเลย เดินไปดูรอบๆนู่นก่อนเนาะได้พอแล้วล่ะ ฝั่งนู้นเป็นประปาชุมชน ประปานะครับที่ ทำมาเป็นประปาสู่หมู่บ้านได้ใช้สอยกันแหล่งน้ำตรงนี้ สะเดาทั้งนั้นเลย เยอะแยะไปหมด นี่ไงมะขามป้อม โอ้โห เยอะแยะเลยท่านผู้ชมดกทีเดียว มะขามป้อมยังมีอยู่นะเนี่ย อู้ เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังค่อยมาเก็บเอาไปกินดีกว่าเนาะป้อมมะขามป้อมกันตุดเปรย เห็นไหมนั่นน่ะ ตุดเปรย นี่แหละบ้านเรามันมีของกินแบบนี้ เสียงนกร้องธรรมชาติมีความสุขดีแท้พี่น้อง เนี่ยทำนบ น้ำประปาของชุมชน โอ้ปลาเยอะเลยท่านผู้ชม เนี่ยปลาทั้งนั้นเลย ไตรนะปลามากเลยนั่นน่ะ เห็นไหมนะดูสิ ท่านผู้ชมเห็นไหมนะมองไปจะไม่เห็นตัวปลาหรอกเราเห็นแต่ไอ้เขียดพายนะ ปลาธรรมชาตินั่นน่ะ เสียงนกร้อง เนี่ยท่านผู้ชม ปลาทั้งนั้นเลยนะของธรรมชาตินะ เห็นไหม ดูดูสิมองไปน่ะ โอ้โห ขนลุกเลยนะปลา ไตรจรลง ดูสิ โอ้ยนู่นนู่น มันมันไอ้นี่นะเรียกพายนะภาษาเขมรเรียกพายน่ะ นู่นปลานั่นลังปลามองเห็น นั่นนั่นเห็นไหม ฝั่งกันนี้ห้วยระวีด้วยท่านผู้ชมห้วยระวี น้ำยังอยู่เยอะเลย โอ้ไตรเจริญเลยว่ะ เสียง เสียงนกร้องกระจิบกระจาบ อ้อบรรยากาศดีแท้ สะเดาทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม ไม่ค่อยได้มาตั้งแต่น้ำท่วมหนนั้น เนี่ยฟากกระนุนเป็น เมื่อสมัยแต่ก่อนเคยไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายข้ามไปฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ สมัยแต่ก่อน มันเป็นอะไรอ่ะ มันต้องลงลุยน้ำข้ามไปแล้วก็ไปเลี้ยงทางนู้น พอเย็นก็ตกเย็นก็ไล่กลับมาบ้านเรา นู้นฝั่งนู้นนะครับ ปลาทั้งนั้นเลย ปลาทั้งนั้นเลย ปลาติดมองแน่ๆเลยนั่น บริเวณรอบทำนบประปา ก็จะ มีรั้วลวดหนามกั้นเอาไว้ ป้องกันไอ้ วัวควายลงไปเล่นน้ำดื่มน้ำก็สะอาดไปอีกอย่างหนึ่ง แต่ก่อนป่าทั้งนั้น ต้นต้นว้าน่ะเดิมปรีนะ เต็มหมดแถวๆนี้น่ะ เดี๋ยวนี้ก็คือปรับปรุงเปลี่ยนแปลง หมดแล้ว โอเคผู้ชมมีโทรศัพท์เข้ามา งานคลิปนี้ขอแค่นี้นะครับเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย พบกันใหม่ในคลิปถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ